วันนี้นะคะ จะมาแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยอีกที่หนึ่งนะคะน้องก๋วยเตี๋ยวร้านมาดามยุมนะคะ มันมาขอแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักร้านก๋วยเตี๋ยวนี้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องชื่อร้านมาดามยุมใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวสดค่ะ
นะคะ เมื่อก่อนเปิดอยู่ที่ไหนคะ
เปิดอยู่ที่ซอยหัวหลางในเมืองอะค่ะ
จังหวัดนคร
จังหวัดนคร
ศรีธรรมราชนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ได้ย้ายมาขายอยู่ตรง ถนน
วัดโบสถ์
โคกคอยอะไรนะวัดโบสถ์
วัดโบสถ์ แยกกันแยก เขาเรียกแยกอะไรนะ
เขาเรียกว่าแยกนาวง
แยกนาวงโคกแยกนาวงโคกคอย
อ๋อใช่ นาวงโคกข่อยนะคะ เส้นนี้ที่
นาวง
ถ้ามาจากปากนครมาจากสี่แยกคูขวาง
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาตรงสี่แยกนาวงโคกข่อยนะคะเลี้ยวเข้ามาประมาณ100 เมตรนะคะ ก็จะเห็นร้านอยู่ด้านขวามือ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวสดนะคะ ร้านนี้เราได้รับมาชิมแล้วแล้ว ชอบแล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ ก็ อยากจะเชิญเพื่อนๆนะคะ
ค่ะ
อาจารย์น้องพูดว่า
ลองมาชิมนะคะมีก๋วยเตี๋ยวหลายอย่างมีตั้งแต่กระดูกอ่อนปลาแล้วก็ทะเล หมูตุ๋นหมูสดคือมีทุกอย่างยกเว้นเนื้อ
แล้วก็มีต้มแซ่บแสนอร่อยด้วย
ต้มแซ่บ ต้มเล้งแซ่บมีครบ
ใช่ อันนี้ชอบมากค่ะ
ราคามิตรภาพมากราคา
ราคามิตรภาพใช่ค่ะ
ตั้ง เริ่มต้นจาก30
ค่ะ ราคามิตรภาพมากๆเลย
ราคาถูกมาก
ค่ะ ก็อยากจะ
ขายรับโควิดเลย
จาก ขายถึงวันไหนคะ ทุกวัน
ขายทุกวันยก ปิดวันที่16กับ17ของเดือน
คือ6 กับ 17ของเดือนนะคะ เปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
ค่ะ เปิดตั้งแต่9:30ถึง5 โมงเย็น
ค่ะค่ะขายดีมากเลยนะคะ เพราะว่ากว่าจะเราจะมากินตรงนี้ได้เราต้องต่อคิวทุกครั้งนะเนี่ยตอนนี้ช่วงนี้ ลูกค้าก็เริ่มบางเบาไปแล้วนะคะ
ทุกอย่าง ทุกอย่างทำเองหมดเลยตั้งแต
ค่ะมะนาวก็สดสด
่มะนาวก็คั้นเอง
ค่ะ
ไอถั่วอะไรก็ ทำเองหมดเลยค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
กระเทียมจงกระเทียมเจียวทำเองหมด
เรา ค่ะร้านนี้รับรองคุณภาพ
เราเน้นสุขภาพของลูกค้าเป็นหลักค่ะ
ค่ะพี่เปิ้ลการันตีให้นะคะ ว่าร้านนี้อร่อยแน่นอนเชิญเพื่อนๆนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้หรือจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ใครที่อยากจะทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวสดเชิญนะคะ ที่นี่นะคะ ร้านมาดามยุมนะคะ ยินดีต้อนรับ
อากาศก็ด
ทุกคน
ี
อากาศดีมากเลยค่ะอากาศ
อากาศดีมากเลย
เย็นสบายเหมือนอยู่ลมทะเลเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ น้องโยมมาดามยุมค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ